ห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี เรามาเรียนรู้ การมีสติกับมาสเตอร์ทีที่นี่ทุกวัน ที่นี่ห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นเช่นนี้ทุกวัน อยู่มาช่วงเวลาหนึ่งแล้ว และมาสเตอร์ทีคิดว่าที่ห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี นี้ คงจะให้ประโยชน์กับพวกเราทั้งสองฝ่าย ทั้งตัวของมาสเตอร์ทีเอง และก็ตัวของนักเรียนทุกคน โดยเฉพาะเรื่องจิตวิญญาณที่เราเริ่มรับรู้แล้วว่า กว่าที่เราจะเดินทางมาพบคำว่าสตินั้น เราต้องมีบุญสัมพันธ์กับผู้ให้กำเนิดวิชาสติก็คือพระพุทธเจ้ามานานพอสมควร จนกระทั่งเราได้มาเรียนรู้ในความเป็น สติ ในยามที่เราได้ เข้ามาอาศัย ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับกายมนุษย์ และเราก็เป็นจิตมนุษย์ ที่ พอกพูนพลังของสติทำให้ความเป็นมนุษย์ของเรานั้นเริ่มสมบูรณ์ขึ้นไป ทุกวันทุกวัน ยิ่งฝึกฝนนานเท่าไหร่ความเป็นมนุษย์ของเรา ที่มาเกิดและมาเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะนี้ ก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ว่าเราเป็นมนุษย์ผู้มีสติ นักเรียนในห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี คงจะพอจำได้ที่มาสเตอร์ทีให้เทคนิคกับพวกเราว่า ถ้าเราสัมผัสประตูที่อยู่บนกระหม่อมของเรานี้ได้ การสัมผัสรู้ บี ห้า บี หก บี เจ็ด นั้น ไม่ยาก เพราะโดยธรรมชาติ จิตคือเรา มีความสนใจใฝ่รู้คืออยู่นิ่งไม่เป็นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนนั้นไม่มีคำชี้แนะว่า จะต้องเดินทางไปในทิศทางไหนเท่านั้น เมื่อก่อนนั้นเราไม่รู้จักคำว่าสติ เราคือจิต ก็เลยวิ่งแล่นไปทั่วเลย โดยเฉพาะชอบไปอดีตอนาคต ไม่รู้ว่าจะไปปัจจุบันยังไง ไม่มีใครชี้แนะ จนกระทั่งเราได้มาพบคำว่าสติ เราได้พบว่า แม้แต่การเรียนรู้ในเรื่องของสติก็มีอะไรที่น่าสนใจใฝ่รู้ และเป็นสิ่งที่เราต้องค้นหา ทำให้เราเปลี่ยนเบนเข็มจากการสนใจใฝ่รู้เรื่องราวที่สเปะสปะไร้ทิศทาง เราก็สนใจใฝ่รู้ในแบบที่มีสติ มีทิศทาง ก็เหมือนดังที่บอกไว้ว่า เมื่อเราสัมผัสประตูได้ แต่เรายังสัมผัส บี ห้า บี หก บี เจ็ด ยังไม่ได้ ธรรมชาติของเราก็คือจิตผู้ มีความสนใจใฝ่รู้อยู่แล้ว ต้องเพียรพยายามที่จะสัมผัส บี ห้า บี หก บี เจ็ด นี้ให้ได้ ก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าห่วงว่าที่เมื่อก่อน เรายังสนใจไปเรื่อยไร้ทิศทาง แต่ตอนนี้เรามีทิศทางที่ต้อง สนใจ ทำไมเราจะสัมผัสสิ่งที่เราสนใจนั้นไม่ได้ ก็ให้กำลังใจกับ นักเรียนทุกคนในห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี ว่า บี ห้า B หก บี เจ็ด เป็นลมภายในที่มีการเคลื่อนไหวของ ชีพจรณจุดต่างๆเหล่านี้อยู่แล้ว เพียงแต่รอเราไปค้นหา รอเราไปสัมผัส เพราะฉะนั้นเมื่อเราสัมผัสประตูได้ให้อุ่นใจไว้เลยว่า ในแนวดิ่ง ที่อยู่ตรงกันตั้งแต่ประตู ลงไป บี ห้า B หก และ บี เจ็ด เราย่อมสัมผัสได้อย่างชัดเจนด้วยพลังสติที่เรามี และรวมกับสิ่งที่เราสนใจใฝ่รู้ซึ่งเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้ว เมื่อรวมกันย่อมเป็นไปได้ว่า ไม่นานเกินไป เราก็ย่อมสัมผัสลมภายในใน บี ห้า B หก บี เจ็ด นี้ ได้อย่างชัดเจนและแน่นอน คราวนี้ เรามารับรู้ถึงเรื่อง B หก วันนี้เป็นวันของ B หก หลังจากที่คราวก่อนโน้นเราพูดถึง บี ห้า ซึ่ง บี ห้า นั้นที่มาสเตอร์ทีได้พูดกับพวกเราไปได้สนทนาในห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์ของ บี ห้า ซึ่งถ้าพูด บี ห้า ให้ครบถ้วนต้องใช้เวลายาวนานมาก แต่มาสเตอร์ทีเห็นว่าควรพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เบื้องต้นก่อน เมื่อพวกเราได้เรียนรู้และมีความเชี่ยวชาญในการสัมผัส บี ห้า มากขึ้น พวกเราจะเห็นประโยชน์ของ บี ห้า มากกว่าที่ เราสนทนากันในห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี แต่เราเอาไว้คุยโอกาสหน้า ว่าด้วยเรื่องของรายละเอียดที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เราสนทนากันในคราวก่อน ว่าด้วยเรื่องของ บี ห้า ใน B หก นี้ก็เช่นเดียวกัน B หก นั้นมีประโยชน์ที่กว้างขวางและลึกซึ้ง แต่ B หก นั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่นักเรียนในห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี ทุกคน ต้องเข้าไปสัมผัสให้ได้ อย่ามองข้าม B หก เป็นอันขาด เพราะเมื่อถึงเวลาที่ เรานึกถึงตอนที่เราตกใจ ตอนที่เราตื่นเต้น ตอนที่เรารู้สึกถึงการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ ในยามที่เราเผชิญกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง ใจหายบ้าง ใจเสียบ้าง อาการวูบเหล่านั้นมักจะเกิดขึ้นที่ จุดใกล้หัวใจ ให้สังเกตว่าบางทีบางคนถึงกับช็อกด้วยเรื่องที่ คาดไม่ถึง เช่นได้ข่าวความตายบ้าง ได้ข่าวเรื่องความสูญเสีย หรือสิ่งที่ไม่อยากจะรับฟัง หรือไม่อยากจะเผชิญ แต่กฎแห่งกรรมทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคน ตกใจจนช็อก หัวใจหยุดเต้น ทั้งๆที่ หัวใจก็ปกติ แต่อะไรที่ทำให้เกิดการกระตุ้นถึงจุดนั้นได้ ถ้าใครได้มีประสบการณ์อาการเหล่านั้นเราจะเห็นได้ว่า บางที มันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แล้วเราไม่ทัน เราจะทำอย่างไร นี่แหละหน้าที่ของ B หก B หก ยังทำหน้าที่ที่ละเอียดยิ่งกว่าการรับสัมผัสรู้ ว่าจะรับมืออย่างไรกับอาการตกใจหรือใจหาย หรือเหตุการณ์ที่ มัสถีกล่าวไปเมื่อครู่ แต่หลายคนก็มีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ หัวใจแต่ไม่ใช่เรื่องของหัวใจ สิ่งนี้แหละที่เป็นเรื่องของใจแต่ไม่ใช่หัวใจ เราอยากรู้ว่ามโนหรือใจนั้นทำงานอย่างไร นอกจากเราจะไป เรียนรู้ที่ บี ห้า แล้ว เราต้องเติมเต็มความรู้ว่าในเรื่องของมโนหรือใจ ด้วย B หก จึงจะเห็นครบถ้วนและชัดเจน และเราอาจจะเคยได้ยินคำบาลีที่กล่าวว่าธรรมารมณ์นั้นเป็นอย่างไร นี่แหละ ถ้าเรามองธรรมารมณ์เป็นความคิดและจินตนาการ เราก็ใช้ ความเป็นผู้ดูที่ บวกกับ B ห้า ก็สามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้ แต่ธรรมารมณ์นั้นมีความลึกซึ้งกว่านั้น บางครั้งพวกเราจะเห็นว่า เราหลับตาแต่เราเห็นภาพ เราก็ไม่ได้นึกภาพที่เห็น พอนึกก็เป็นเรื่องของ B ห้า ที่เป็นการทำงานของ กายที่เป็นสมอง และจิตที่ไปอยู่ B ห้า เห็น อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่มีภาพที่เราไม่ต้องนึก และเราไม่ต้องสร้าง แต่เป็นภาพที่เราเห็น แต่ไม่ได้เห็นด้วยตาที่ลืมตาออก แต่ว่าเป็นเห็นในยามที่หลับตา ภาพนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะเข้าใจก็ต่อเมื่อเรา มาอยู่ที่ B หก เสียงเหมือนกัน เสียงทิพย์ที่ มีไกลมากไม่ใช่เสียงที่ปกติที่เราได้ยิน เราได้ยินได้อย่างไร เสียงนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร การรับรู้นั้น ต้องมาสัมผัสรู้ B หก จึงจะเข้าใจ หรือแม้แต่กลิ่น กลิ่นที่เป็นที่เรามักจะคุยกันว่ากลิ่นที่เป็นของทิพย์ กลิ่นที่ไม่คุ้นเคยในโลกมนุษย์ กลิ่นนี้มาจากไหน ผู้สนใจใฝ่รู้ ต้องมีทักษะใน B หก จึงจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ยกตัวอย่างดังที่กล่าวไปนี้ พวกเราจะเห็นได้ว่าที่ B หก มีเรื่องของความละเอียดยิ่งกว่าความคิดและจินตนาการ ที่รับมือได้ด้วย B ห้า แต่เป็นความอัศจรรย์ของ เรื่องราวของใจที่เป็นอวัยวะหนึ่งหรือหน้าที่หนึ่งของกาย ซึ่งไม่ใช่เรื่องของจิต จิตคือเรา เราจะสามารถแยกใจกับจิตออกจากกัน เหมือนเราเล่นคำแต่จริงๆไม่ใช่ ธรรมชาติ สมมุติภาษาเนี่ยทำให้เรา มองว่า ภาษานั้นเป็นเรื่องเดียวกัน เช่นจิตใจ แต่ความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เพียงแต่ว่ามีความละเอียดที่ใกล้เคียงกัน ในเรื่องของใจนั้น หรือเราเรียกว่าโน เรียกว่ามโน คือใจ จะรับรู้สิ่งที่ กายส่วนอื่น รับรู้ไม่ได้ เช่นเสียงกับหูเป็นเรื่องปกติ เสียงทิพย์ล่ะเป็นเรื่องของใจ จมูกกับกลิ่นเป็นเรื่องปกติ แต่กลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นปกติ เป็นเรื่องของใจ การสัมผัสหรือการรับรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นและผิวกายเป็นเรื่องปกติทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสและสิ่งที่มาสัมผัสเป็นเรื่องทั่วไปที่ทำหน้าที่ปกติ ตากับรูปหูกับเสียงอย่างนี้เป็นต้น นั่นคือปกติในหน้าที่ของกายที่ต้องรับรู้สิ่งนั้น แต่อะไรที่เป็น ที่ไม่ใช่ปกตินี่แหละ ก็จะเข้าช่องของใจ ทำให้เราได้เรียนรู้ว่ามีบางอย่างที่ละเอียดกว่าการรับรู้ปกติ แต่ความละเอียดนั้น ต้องอาศัย ความเป็นผู้ดูจริงๆจึงจะเห็น B6 จึงมีประโยชน์อย่างยิ่ง วันนี้เมื่อเราพูดถึง B6 มาสเตอร์ทีอยากให้พวกเราตั้งใจฟังให้ดีว่า B6 นั้น ต้องทำอย่างไร และทำหน้าที่รับมือกับสิ่งที่กายปกติ รับรู้ไม่ได้เนี่ยนั้นทำอย่างไร เรามาเริ่มต้นรู้จักกับความว่า B6 ก่อน B6 นั้นเป็นลมภายในหรือชีพจรที่เต้นอยู่ใต้กระดูกอ่อนลิ้นปี่ให้นึกถึงตอนที่เรามีกรดแก๊สในกระเพาะ รุนแรงหรือเป็นโรคกระเพาะแล้วรู้สึกเจ็บปวดเจ็บแสบเสียดแน่นมาที่ลิ้นปี่ จุดนี้จะมีชีพจรเต้นตุบๆจุดนี้แหละ และเป็นแนวดิ่งตรงกันกับ B ห้า และประตู ทีนี้เมื่อเรามาสัมผัสรู้ B ห้า ได้ ก็ไม่ยากที่เราจะสัมผัส B หก ให้หย่อนจิตลงมานิดหนึ่ง ตามแรงโน้มถ่วงของโลกหย่อนมา หย่อนมาค่อยๆแล้วมาสัมผัส B หก คือชีพจรที่อยู่ใต้กระดูกอ่อนลิ้นปี่ ลักษณะของ B หก ได้เปรียบกว่าจุดอื่นเพราะอยู่ใกล้กับหัวใจเต้น ให้สังเกตว่าลมภายในจะเกี่ยวข้องกับหัวใจโดยตรง ลมภายนอกจะเกี่ยวข้องกับอากาศหายใจที่อยู่รอบตัวนั้นโดยตรง แต่ลมภายในนี้ ที่จุด B หก จะใกล้ชิดกับหัวใจซึ่งเป็นจุดกำเนิดหรือสิ่งที่เป็นความเกี่ยวพันกับลมภายในมากที่สุด เพราะฉะนั้นนักเรียนในห้องเรียน เอ็ม เอ็ม พี ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่รับรู้ถึง B หก หรือรับรู้ B หก ได้ยาก เราแค่วางจิตไว้ที่นี่ แล้วเราสังเกตชีพจรที่เต้นจังหวะเดียวกับหัวใจเต้น ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกัน เพียงแต่ว่าเราสัมผัสรับรู้ แล้วมาวางไว้ ตรงจุดที่เรียกว่า B หก วางจิตไว้ที่นี่ ก็จะรับรู้การเต้นของชีพจรที่นี่โดยไม่ยาก ทีนี้เมื่อเราวางจิตไว้ที่นี่แล้ว ความเป็นปัจจุบันก็เกิดขึ้น ว่าปัจจุบันนี้เราอยู่กับ B หก คือเราอยู่กับลมภายในที่ชื่อว่า B หก พอเราอยู่ตรงนี้พลังจิตของเรา ก็จะเริ่มบวกกับ โอ แปด ทำงานร่วมกันสงเคราะห์กัน และสนับสนุนกัน โอ แปด บวก B หก ก็จะมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงระหว่าง การสัมผัส โอ แปด และ B หก แต่ทุกครั้งการสัมผัสจะผ่านประตูเสมอ มีทริคเล็กๆตรงนี้ที่นักเรียนในห้องเรียน เอ็ม ไอ พี อย่ามองข้าม การเข้าไปใน B หก ต้องเข้าทางประตู ออกจาก B หก เพื่อไป โอ แปด ต้องออกผ่านประตู ให้จำให้ชัดเจนว่าต้องไม่พลาดทุกอย่างที่พูดถึงนี้ B หก โอ แปด ต้องผ่านประตู ทั้งเข้าและออก ทีนี้เมื่อเข้ามาสัมผัสรู้และนิ่งอยู่ที่ B หก พวกเราจะเห็น หรือรับรู้ธรรมชาติที่กายปกติ สัมผัสไม่ได้ แต่กายพิเศษนี้ เราจะเห็นการทำงานของมโนหรือใจที่เป็นกายพิเศษ กายที่มีความละเอียด กว่า หน้าที่ของกายส่วนอื่น เมื่อเรามาอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นบางอย่างเกิดขึ้นที่เป็นความ พิเศษของความเป็นกายมนุษย์ ที่มีความละเอียดกว่าจุดอื่นๆ ที่เรียกว่ากาย ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกาย แต่นี่คือใจ แยกให้ออกนะ อย่าได้ไม่สับสนว่าใจคือจิตจิตคือใจ เดี๋ยวจะปนกันหมดเลย คราวนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เรากำลังนั่งเจริญสติอยู่ หรือบังเกิดความเป็นผู้นิ่ง แล้วบางอย่างปรากฏขึ้นในฉับพลันทันที ในยามที่กายปกตินั้นไม่สามารถรับรู้ได้ เช่นเห็นภาพบางอย่าง ไม่ได้สร้างแต่เห็น ได้กลิ่นบางอย่าง ได้สัมผัสรู้ทางผิวกายบางอย่าง ซึ่ง ปกติจะไม่ได้สัมผัส ได้สัมผัสรสบางอย่าง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเหล่านี้ มา เป็นความพิเศษ ในขณะที่เรากำลังนั่งเจริญสติหลับตาอยู่หรือ เรายืน หรือเรา นอนเจริญสติ หรือกำลังเดินเจริญสติอยู่ ในอิริยาบถใดก็ตามที่เรากำลัง มีความมุ่งมั่นหรือกำลังเจริญรุ่งเรืองกับการเป็นผู้มีสติอยู่ณปัจจุบันนั้นแล้วเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น นักเรียนในห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี ต้องใช้สูตร โอ แปด บวก B หก ทันที แล้วมาวางจิตไว้ที่ B หก พวกเราจะเห็นสิ่งนั้นชัดขึ้นโดยที่ไม่ปรุงแต่งและไม่ถือมั่นและจะเห็นความเป็นอัศจรรย์ของกายส่วนนี้ที่ทำหน้าที่ได้อย่าง ยอดเยี่ยม แล้วเราเป็นจิตผู้ดูเมื่อมาอยู่กับกายส่วนนี้ เราจะเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเราจะเห็นธรรมชาติของสิ่งที่ปรากฏที่เป็นความพิเศษ ที่ ยิ่งกว่ากายปกติทำหน้าที่แต่เป็นกายพิเศษคือเรียกว่าใจหรือมโนนี้ ทำหน้าที่ รับสัมผัสสิ่งที่เป็น ความละเอียด ทีนี้เมื่อเราเห็นสิ่งนี้ชัดเจน จิตเราไม่เกิดการปรุงแต่ง ให้สังเกตว่า ถ้ามารแทรกณจุดนี้เมื่อไหร่หลายคนจะเพี้ยนทันที เช่นบางคนจะเริ่มเห็นและหลงไหลเข้าไปใน การทำสมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิคือ สมาธิที่ไม่มีสติหนุนเนี่ยหลายคนมักจะไปท่องเที่ยวไปโน่นไปนี่สุดท้ายมารก็ตะคุบกินหมดเลย ก็กลายเป็นพีพีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏขึ้นที่เป็นความพิเศษที่กาย ปกตินั้นรับสัมผัสไม่ได้แต่มโนคือใจนี้รับได้เนี่ย ให้รู้ว่า นั่นคือพีพี ไม่ต่างจากเสียงปกติ ส่วนให้เราเรียกว่าเสียงทิพย์ก็ตามสิ่งนี้เนี่ยเป็นพีพีบวกหรือลบก็ได้หรือไม่บวกไม่ลบก็ได้ แต่ เราเรียกว่าพีพีไว้ก่อน เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นถ้าผู้ที่ไร้สติหรือไม่ได้ฝึกแบบที่เรากำลังฝึกอยู่ก็จะหลงไหลหรือตกใจไปกับสิ่งนั้น หลายคนติดใจจนเพี้ยนอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้ ก็เพราะไม่เข้าใจสิ่งนี้นี่เอง ทีนี้เมื่อพวกเราเป็นผู้โชคดีมีบุญได้มารู้จักคำว่า B หก เราวางจิตไว้ที่นี่ เมื่อเราวางจิตไว้ที่นี่แล้วเราเห็นสิ่งนั้น เป็น พี พี เราไม่ปรุงแต่ง ฟังให้ดีนะเราไม่ปรุงแต่งพอเราเห็น พี พี นี้ชัดเจนเราจะเห็นธรรมชาติสามประการของ พี พี ความไม่คงอยู่ถาวรความไม่สมบูรณ์ และ การบังคับไม่ได้ เมื่อเราเห็น พี พี ที่ B หก นี้ดับ เราจึงจะรู้ชัดเจนว่าสิ่งนั้นคืออะไร ฟังให้ดีนะ ถ้ายังเห็น พี พี ที่ปรากฏขึ้น โดยอาศัย ใจรับรู้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของกายพิเศษนี้รับรู้เนี่ย ยังเห็นดับไม่ได้ ยังไม่เรียกว่าเห็น ให้นักเรียนในห้องเรียน เอ็ม พี เฝ้าดูสิ่งที่พิเศษที่กายคือใจนี้รับสัมผัส ให้เห็นจนสิ่งนั้นดับ เมื่อเห็นสิ่งนั้นดับ เราจึงจะสรุปได้ว่าสิ่งนั้น เป็นความจริงที่ชื่อว่าอะไร เราก็จะกำหนดมาเป็นสมมุติ เช่น พอเราได้เห็นภาพบางอย่าง ที่เป็นภาพพิเศษที่ไม่ใช่เกิดจากการคิดหรือจินตนาการ ของ บี ห้า ที่ใช้ บี ห้า ดู หรือ ไม่ใช่ความภาพที่ปรากฏ ด้วยการเห็นด้วยตาเนื้อหรือลืมตาเห็น แต่เป็นภาพพิเศษเกิดขึ้น ให้นักเรียนในห้องเรียน เอ็ม พี ใช้สูตรคือกลับมา โอ แปด ให้เร็วที่สุด แล้วบวกกับ B หก แล้วดูภาพนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อเห็นภาพนั้นดับพวกเราจะเข้าใจคำว่า ความพิเศษของอวัยวะทางกายที่เรียกว่าใจนี้ทำหน้าที่รับ สิ่งที่ละเอียดกว่ากายปกติจะรับได้ สิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายหรือผิวกายที่เรารู้สึกหรือรับรู้ผ่านมานั้น ไม่สามารถรับได้ มโนคือใจจะเป็นผู้รับตรงนี้เอง แล้วเมื่อรับตรงนี้เสร็จถ้าเราไม่รู้จัก B หก เราก็จะมองข้าม หรือเราก็จะ ไม่สามารถรับมือกับมารที่ พี พี นี้ได้ เราก็จะมองเห็นเป็นการปรุงแต่ง เป็นความอัศจรรย์ที่เป็นเหนือธรรมชาติ แต่จริงๆแล้วนี่คือเรื่องราวของธรรมชาติของกายที่มีความอัศจรรย์ และเราจะเห็นได้ว่า กายนี้ มีความอัศจรรย์ยิ่งกว่าที่เรา คาดเดา เราต้องมีสติอยู่กับกาย เราอยู่กับปัจจุบัน ทั้งเราและกายนั้นเป็นปัจจุบันร่วมกัน และยิ่ง B หก นี้ความเป็นปัจจุบันก็ยิ่งมากกว่า B อื่นๆที่กล่าวมา ทีนี้เมื่อเราเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น ให้ใช้สูตรดังที่มัสถีกล่าวไป แล้วพวกเราจะรู้ว่าการ เดินทางของเรา ในความเป็นผู้มีสติ แล้วรู้จักใช้รหัสแห่งสตินี้ เราจะเห็นว่า ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด ไม่มีอะไร วิเศษหรือเวอร์วังอะไร ทุกอย่างธรรมชาติมาก แล้วเราก็คืนสู่ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ธรรมชาติเกิดขึ้น ให้เรารีบใช้สูตร โอ แปด บวก B หก แล้วดู การเคลื่อนไหวหรือการเกิดขึ้นของสิ่งเหล่านั้น ดูจนเห็นสิ่งเหล่านั้นดับไป ถ้าใครได้เผชิญหรือได้พบกับ พี พี ที่ที่เกิดขึ้นในบทเรียนที่เราเรียนในห้องเรียน เอ็ม พี ในวันนี้ ให้ใช้สูตร โอ แปด บวก B หก แล้วโอกาสข้างหน้าเราค่อยเล่าสู่กันฟัง ประโยชน์นั้นมีความโดดเด่น ขึ้นอยู่กับเรื่องราว ที่ต้องรับรู้ เพราะฉะนั้น B หก ก็ทำหน้าที่ของ B หก B ห้า ก็ทำหน้าที่ของ B ห้า B สี่ สาม สอง หนึ่ง และประตูก็ทำหน้าที่ของแต่ละจุด แต่เมื่อ ต้องรับมือกับ พี พี ที่มีความละเอียดกว่า เราต้องใช้ จุดปัจจุบันผสมกับ โอ แปด นั้น ให้เหมาะเจาะ และสอดคล้องกับ พี พี เราจึงจะได้วิปัสสนาญาณหรือได้ ภูมิปัญญาของผู้รู้แจ้ง ด้วยการเห็น พี พี นั้นดับณจุดต่างๆนั่นคือเป้าหมายของเรา เราดู รับรู้จนเห็นสิ่งนั้นดับลง เราจะได้ปัญญาที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ เราจะพบความจริง และเห็นความจริงว่าสิ่งทั้งหลายนั้น ไม่คงอยู่ถาวร ไม่สมบูรณ์ และควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้เราจะได้ปล่อยวางตามวิถีของผู้ที่มีสติ ปล่อยวาง จึงเรียกว่าเป็นผู้ดูที่แท้จริง แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า B หก วันนี้คิดว่าพอสมควร ถ้าเรา มีอะไรที่สนใจ หรือสงสัยหรือมีอะไรที่พิเศษในการที่เกี่ยวข้องกับ B หก เราค่อยตั้งเป็นบทสนทนากันใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ อำลากันด้วย B หก ขออนุโมทนาบุญ
จงใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกที่ทุกเวลา แล้วพบกันใหม่ ในห้องเรียน เอ็ม อาร์ พี กับมาสเตอร์ที